เฮ้ยได้ข่าวว่าเบลอีกืออยากลองอ่ะเห็นเม้นหลายเม้นมากเลยไก่เบลอีไก่อ่ะ <laughs> บางคนอยากรู้สูตรพี่สูตรเม็ดดูเลยสูตรเม็ดถามแกเลยสูตรเม็ดคนอ้วน
ไก่
โอ้โหแซงอะครับทุกคนแซงอะครับ
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เพมแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเรื่องกับพี่แน่สายยอดทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องประเด็นอะไรอย่างหนึ่งนะครับน้องๆหลายคนน่ะคอมเมนต์ด่าพี่เยอะเลยอ่ะพี่ทำช่องรถเนี่ยคือพี่แบบตั้งชื่อช่องไม่เหมือนกับช่องที่พี่ทำเลยเอ้าทุกคนครับmeemib gamertv เนี่ยคือผมจะบอกให้นะคือผมทำมานานใจผมก็ถามว่าอยากจะเปลี่ยนไหมก็คิดอะบางคนบอกว่าพี่ฮันแน่สายย่อพี่ฮันแน่รถซิ่งmeemib ขมิบหีอะไรอย่างนี้ป่ะ <laughs> ทุกคนคือเข้าใจไหมไอชื่อmeemib gamertv เนี่ยผมสังเกตเวลาคนติดตามผมนะจะ search การค้นหาคือ1เลยพี่เฟรม2meemib ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนในชื่อที่น้องๆ search อ่ะคือใครๆที่ search หาพี่อ่ะพี่สามารถดูได้เลยอ่ะพี่จะไล่ให้ดูเลย1พี่เฟรม2meemib 3พี่เฟรม4ฮันแน่5 xmax งงไหมจ๊อบ xmax search ทำไม <laughs> search เจอชื่อกูอันนี้ผมสามารถดูได้ผมพูดจริงๆนะไม่ได้ตลกเลยอ่ะโอเคก็สำหรับเรื่องนั้นก็จบไปเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าจะตั้งชื่อช่องอะไรใครคิดชื่อช่องดีๆได้ก็ลองว่ามามันตรงกับที่แบบดวงผมที่แบบจะใช้ชื่อนี้ไปก็ให้มันชื่อนี้ไปแล้วกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาว่าในวันนี้กันเลยดีกว่าสำหรับในวันนี้นะครับตามคำสัญญาคำเรียกร้องในงบ 20,000 ที่เราจะทำ xmax คันนี้นี่ น้องถุงเงินตอนนี้นะครับผมขึ้นเขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนะก็ตอนนี้เราได้ทำการไล่ข้างโดยช่างแบงค์นะครับแล้วก็จะไปเดิมพันกับไอซิปดูครับมันกลัวผมขนาดไหนครับมันมาถึงปุ๊บมันบอกว่าพี่ครับพี่ใส่แคมแล้วเหรอพี่ทำแล้วเหรอใช่หรือเปล่าแม่งกลัวผมหมกลูกอะครับทุกคน
พูดตอนไหน พูดตอนไหน
พูดตอนไหนมึงเอามึงถามไอ้จ๊อบใช่ไหมจริงไหมมาถึงถามเลย กูไม่มีหมกกูบอกเลยรถกูไม่หมกเอาไอ้วิ่งวันไหนดี
คลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้าเอางี้งั้นคลิปนี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวให้พี่ไล่รถก่อนเดี๋ยวพี่วิ่งไม่ทันผม
โอ้โห ดูพูดดิจ๊อบก็คือตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแคมอะไรวะเปลี่ยนแคมเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้พี่แบงค์เขาจะใส่บักลำควายไอ้บ้องลำควายอ่ะบางคนบอกว่าบ้องเนี้ยถามว่าขึ้นข้างบนอ่ะมันดีไหมก็ในใจคิดว่าดีนะทุกคนมันเบิ้ลแล้วมันรอบต้นแม่งมาเนาะแต่ว่าเสียดายยูบ็อกคือของอ่ะมันต้องไว้ไปคนดูไหนๆมันออกข้างได้อ่ะผมก็ให้ออกข้างไปไม่เป็นไรบางคนบอกว่าพี่แบงค์หมกไม่มีนู่นคนหมกนั่งอยู่นู่น
หมกเหี้ยอะไรกูไม่ใช่ยูทูบเบอร์คนอื่นนะเว้ยแม่ง
เอาจริงเวลาผมทำลูกนะครับผมไม่ได้หมกไม่ได้อะไรจริงๆเวลาทำก็ถ่ายให้ดูเนี่ยคือ
วิ่งเสร็จกูก็เปิดให้ดูไอ้ควาย
คือไม่มีหมกนะเว้ยคนดูถ้าว่าใส่ลูกอะไรใส่อะไรทำอะไรก็บอกหมดใช่ไหมพี่
ถ้าว่าในไซส์อะมาเหอะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าเบลอีกอยากลองอ่ะเห็นเม้นไหนเม้นมากเลย
ไก่
เบลอีไก่อ่ะ
เบลอีไก่
คอมเมนต์ว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เห็นมาสนามเลยเอา xmax มาลองกันหน่อยโอ้โหน้องเอ้ยพี่แม่งน่าจะไม่ไหวว่ะพี่ตอนนี้พี่ทำอะไรเพิ่มย่างคันนี้คันของพี่อ่ะ
ไม่ทำ
ไม่ทำเลยใช่ไหมแบบเดิมๆก็แดกได้
คันไหนพูดถึงคันไหน
เอาหมายถึง xmax
xmax ก็เท่าที่ทำคลิปบอกไปแล้ว
อ๋อเท่าที่ทำคลิปเลยสเต็ปของเราเนี่ยใช้เป็นของสำนักไหนพี่
แบงค์ถนนหลวง
แบงค์ถนนหลวง
ใช่
รับประกันการวิ่ง
รับประกัน
รับประกันเลยใช่ไหม
ก็วิ่งได้อะเดี๋ยวต่อไปก็นี่แหละของสจนมวันแล้วทำเองสูตรก๊อปเข้ามา
สุก แต่ทำได้ใช่ไหมพี่ที่เนี่ยพูดถึงเครื่องกลึงมันทำได้ใช่ไหมพวกชามพวกอะไรเงี้ย
ก๊อปก็เลยก็สั่งของที่วิ่งดีๆมาแล้วก็ก๊อปเลย
ก๊อปเลยก็เปลี่ยนแบรนด์
กูเป็นคนชัดเจน บอกเลยก๊อปแม่ง
ก๊อปแม่ง
มึงของใครเก่งกูก๊อปหมดอ่ะ
ชามพี่แบงค์ถนนหลวงนี่นะครับผมก็ถามว่าวิ่งดีไหมก็บอกเลยว่าคืออยู่หัวนะครับวันนั้นที่ผมเปลี่ยนไปอ่ะแล้วพี่แบงค์ก็เปลี่ยนให้ซ้ำเนี่ย GPS ที่วันนั้นที่เราได้140เท่าไหร่วะ46ก็48
รถคันไหน
รถผมอ่ะวันนั้นเท่า104 146
คันนี้เหรอ
ร้อยเท่าไหร่นะวันนั้น GPS กูลืมละ
ไม่รู้150กว่ามั้ง
ไม่พอเปลี่ยนท่อไปมา150 151ผมไปลองวิ่งมาดูแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเราก็ทำเต็มระบบเลยก็ทั้งโครงทั้งแคมทั้งหัวฉีดทั้งอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่แบงค์เนี่ยเขาไล่ไปแล้วบางคนอยากรู้สูตรพี่สูตรเม็ดดูเลยสูตรเม็ดถามแกเลยสูตรเม็ดคนอ้วนแม่งมีแต่คนถามเยอะมากไม่มีใครทำได้
คนอ้วนคือมันต้องใช้น้ำหนักรวมให้มันไม่เยอะ
ต้องใส่ครบ6เม็ดเลยไหมล่ะ
ก็ครบก็ได้ไม่ครบก็ได้ถ้าจะใส่ครบ6เม็ดเองต้องมีน้ำหนักต้องมีเม็ดที่น้ำหนักเบาพอสมควร
อ๋อ
คำว่าเบาพอสมควร
เอาเป็นว่า
มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ
มันไม่มีเลยแต่ว่าความเข้าใจที่เป็นที่อธิบายไม่ถูก
ไปฟังในช่องพี่ดีกว่า
โอเคงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องสูตรของพี่แบงค์นะครับผมก็ไปคอมเมนต์พี่แบงค์เยอะติดตามพี่แบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตประกอบก่อนประกอบเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการออกไปวิ่งสัก2 run นะครับเพื่อดูว่าที่ไล่ๆกันมาเนี่ยมันโอเคเปล่าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไล่เมนกันใหม่นะทุกคนนะไปเจอกันเลย
ครับผมวันนี้ก็นะจะมาลองดูว่า xmax ของเรารอบที่แล้วอย่างที่บอกเลยวิ่งไปชามใบเดียวแล้วก็ท่อแล้วก็เม็ดนะครับผมก็วิ่งไปได้ทั้งหมด 151 GPS กูโปนะเดี๋ยววันนี้ก็คือพี่แบงค์เนี่ยเขาเอากูโปอะไรนะเอาคิวสตาร์มาอัดด้วยนะครับแต่อยู่ในรถผมเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเขาเอาคิวสตาร์มาจับให้เลยก็จะไล่กันนะวันนี้แกบอกว่าต้อง160เพราะว่าเขาจะส่งงาน160ถึง170แต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ผมที่ผมบิดมาทุกคนผมว่ามันน่าจะถึงนะเพราะว่ารอบแม่งมาไวมากเหมือนก็แบบป๊าด เนี่ยโอ้โหโคตรแจ๋วโคตรแจ๋ว ไปนะรถแห่รถแห่ ไปเหรอไปลองครับทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหแซ งอะครับทุกคนแซงอะครับ ไปแล้วทุกคน อาจจะเห็นรอยครับเฮ้ยโอ้โหรอบเกินเฮ้ยรอบเกินลืมดูไอ้เชี่ยรอบเกินไอ้สัตว์ <laughs> เกินไปทุกคนรอบมันเกินนะครับลืมดูพี่แบงค์บอกว่ารอบมันจะเกินเอ้าเอามาดิ <laughs> รอบมันเกินนะครับทุกคน โอ้ยเกินมากเลยอ่ะมันแดงแป๋เลยอ่ะทุกคน รอบเกินจัดแต่เชี่ยได้ยินเสียงไหมทุกคนมันดังแปะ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 เกิน โอ้แดงแป๊บเลยไม่ไหว วนกลับเลย เดี๋ยววนกลับเลยนะทุกคน เมื่อกี้บิดทุกคนเห็นไหม แม่งแต่รอบมาไวมากคนดูขึ้นโคตรไวแต่ว่ารอบมันเกินนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปไล่เม็ดใหม่นะน้องๆนะ เมื่อกี้เจอเด็กน้อยเด็กน้อยเมื่อกี้เด็กน้อยนี่หมอบเลย ไปว่าอีกรอบปะ รอบ ดูทุกคนดูดิ
Okay.
โอ้โห ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า รอบจะเกินไหมนี่รอบนี้ รอบจะเกินไหมรอบ 8,700 8,700 8,900 เย็ดตามโม่จะ 9,000 แล้วนะครับโอ้โห 9,000 ยกก่อนทุกคนยกก่อนขอยกก่อนนะครับรอบมัน 9,000 แล้วนะครับน้องๆนะ ไม่ไหวไม่ไหวยกก่อนยกก่อนโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งงอไปซะนู่นเลยทุกคนครับคือรถพี่เนี่ยมันไม่ได้นะครับคือรอบมันเกินพี่แบงค์บอกว่าถ้ารอบเกินให้ยกทันทีเรากันรถเราพังหนึ่งเลยคือแบบ อย่างที่บอกเลยถ้ารอบเราเกินนะเราต้องเอาออกนะครับทุกคนคือเข้าใจไหมเมื่อกี้ถามว่าแดกพี่แบงค์ได้ไหมผมว่าน่าจะแดกได้ถ้าน้ำหนักเท่ากันนะแต่นี่น้ำหนักแกแบบโอ้โหหนักกว่าผมประมาณเท่าไหร่นะ10 70พี่แบงค์60 120 130ครับทุกคนคือผมก็ประมาณเท่าไหร่93แต่เยอะแต่แบบ แรงอ่ะแรงกว่าเดิมมาทุกคนเข้าใจไหมแรงกว่าเดิมมากคือแบบชอบเลยอ่ะใจมาได้แต่ว่ารอบเกินนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปไล่กันใหม่นะเดี๋ยวทีนี้ขอตัวกลับไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะคิวสตาร์ดูนะครับผมว่าเมื่อกี้ที่รอบมันตัดรอบมันเกินดังแปะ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 อย่างเงี้ย เท่าไหร่ แม่งมันดีว่ะ มันดีแต่รอบเกิน แรงเลยเหี้ยแบบมาแบบโคตรเลยโอ้โหโคตรมันโดนกูแน่โดนกูแน่มึงอ่ะ เดี๋ยวไปคุยที่บ้าน กลับอะไรใหม่ไปคุยที่บ้านไหมหรือไม่ต้องคุย โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้พี่แบงค์นะครับเขาก็บอกแล้วนะผมว่ารอบมันเกินเพราะว่าเขาได้ยินเสียงนะครับไอเสียงนี้มันดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกลับไปคุยกันที่บ้านนะครับน้องๆมาว่าเดี๋ยวจะรีบกลับนะครับจะไปได้ไปดูว่าเม็ดผมเนี่ยมันเป็นอะไรเพราะว่าการแข่งขันที่ผมนี่กับไอซิปเนี่ยใกล้เข้ามาถึงแล้วไอซิปนี่น่าแบบ คือมันน่าจะไปทำอะไรเพิ่มแน่เลยเห็นมันว่ามันจะไปไล่ชามใหม่มั้งแต่ว่าตอนที่ผมบิดมาตอนที่ชิ่งมาใช่ไหมคือมันก็ได้รอบประมาณ 8,000 8,000 กว่าสักพักหนึ่งแม่งลงมา 9,000 ผมนี่แม่งตกใจทุกคนเอางี้ไปคุยกันที่บ้านนะครับทุกคนไป
Guy, like hoy es fiesta.